ดำแรงหนึ่งมา
อ้าวอ้าวแหลมอีกแล้วได้ข่าวว่าโอ้เป็นสิบเลยดิเราอะ
บ้างรอแอปเปิลบ้าง
แอปเปิลเพิ่งมาเพิ่งมา story แรกคุณหลุยอะอย่าให้พูดเลยแกไหมล่ะแกไหมล่ะ ดู ดูหุ้นซิ่งของผมก่อน ตอนแรกอะผมเข้าตรงนี้เว้ยผมเข้าตรงนี้นี่ หกหกสี่ นี่ผมไม่ขายตรงนี้ ผมมาขายประมาณนี้หกสามตอนแรกมันขึ้นมาหกห้าไอ้เหี้ย ขายประมาณเนี้ย ผมตกมาอย่างเงี้ยกำลังขึ้น แต่แม่งซื้อขายได้แค่ครั้งเดียวไอ้เหี้ย ต่อวันไม่กล้าเข้าไปละได้ได้หมื่นกว่าบาท ไม่ไม่ใช่ เออมึงเบื่ออะไรเนี่ยมึงเบื่ออะไร Apple เอส คิว แอล มีใจนะพี่มีใจคือยังไงครับน้องมีใจอยากอยู่แก๊งเหรอ มึงดู เอ พี เอส กูดิแปดสิบห้าเป็นไปได้ยังไงอ่ะไอ้เหี้ย กูต้องเปิดบูธอ่ะ ลงทุนไปสี่หมื่นครับสี่หมื่น แต่ว่ามันก็เสี่ยงอ่ะถ้าสมมุติผมเข้าไปแล้วมันล่วงพอดีอ่ะโอ้โห สไลด์เฮโยอย่าเลยอย่าเลย ไม่แนะนำเลย ผมไม่ยุ่งแล้ว
แต่พี่ไม่ได้แก้พี่พี่ออกก่อนอ่ะ
ผมไม่ยุ่งละไอ้เหี้ย กลัวเหมือนกันกลัวเหมือนกัน แต่แนะนำก็อย่าไปยุ่งเลยมัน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 
ไปเห็นสาวแล้วคืนดิ
กลัวแม่งโดนวัดวาอีกไอ้เหี้ย เนี่ยคนรอขายอะทุบแล้ว
เป็นร้านใหญ่ไง
อ่าเอางี้ โอ้โหเหี้ยมึงเห็นไหมล่ะเอางี้ปุ๊บค้างเลย
คุยคุยตรงนี้นะครับคุยตรงนี้เลย
เออ เดี๋ยวผมเดินรีบแบบ มาละ เอ้ยกิจเป็นไงบ้างคุยกับกับเขายัง
คุยอ๋อเนี่ยตอนเดี๋ยวเดี๋ยวมามาแล้วแล้วมีอะไรจะเล่าให้ฟัง เรื่อง
ตอนสวัสดีครับพี่ตั้มสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
อะไรครับพี่
ฮัลโหลตั้ม
ครับ
เอางี้ให้พี่เกาให้ไหมเองจะได้กลับมีไฟ
ไม่เอาอย่ามาเกาผมเลยให้เล่นให้ซ้อม
งั้นก็สองสองกับแม่งไปเลยไหมล่ะแล้วจบจบไปในรุ่นเราเลย
เอาเอาเลยเลย
เอาเลยก่อนแพทจะเอาแพทไหนล่ะแพทอุ้มหรือแพทอะไรล่ะ
แก๊งผมยังไม่แข็งด้วยเดี๋ยวไปพาพี่แพ้
เออมึงไหว มึงอย่าลืมเด้มึงเคยเป็นโนหนึ่งเนี่ย
เดี๋ยวผมอะ <laughs> ผมไม่อยากพาพี่แพ้
โอ้โหไอ้เหี้ย
อุ้ยไม่สุดดำแรงหนึ่งมาขอ
จริง
อ้าวอ้าวแหลมอีกแล้ว
ส้มก่อน อ้าวครับ
อุ้ย
แหลมอะไรเนี่ยตะหลุย
ขอขอโทษครับ
สุดดำแรงหนึ่งกับสุดขาวแรงหนึ่งว่ะเย้
โอ้ยไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
เฮ้ยฮัลโหล ไอ้ไอ้นี่บอกว่าไอ้แก๊งโกดนี่ รายรายรายชื่อนี่เปลี่ยนเป็นแก๊งอะไรไม่รู้เนี่ยมันบอกว่าเพื่อนมันเข้าเต็มเลยดีบอกเพื่อนมันเข้าเต็มเลย
อะไรนะครับ
แก๊งหลุยอะ
อะไรนะ
ดีบอกว่าแก๊งหลุยอะเพื่อนเต็มเลย เอ้ยไม่ใช่เพื่อนไม่ใช่ไอ้ไอ้ดีดิไอ้บัสบอก
อ๋อครับครับ ครับก็ใช่ครับใช่
ชื่อคุณคุณ อ๋อแล้วคนเก่าไปไหนหมดอะน้อง
คนเก่าไหนมันเป็นมันไม่ว่างกันครับ
อืม
พักกันไปห้าคนเดี๋ยวก็สับคนเข้ามาใหม่ใช่ครับ
อ๋อ อ๋อโอเคอันนี้คือเซตที่โหดที่สุดเลยไหมเนี่ย
แต่และและ ไม่โหดหรอกครับแล้วแต่ตอนเป็นไงบ้าง
ก็รับพวกข้างทางมาเล่นเฉยๆวันนี้ก็เปลี่ยนแค่ปืนสองคนเปลี่ยนเอาตะเค้กมาเล่นเฉย
เป็นเป็นห่วง แต่ ผมเป็นห่วงแต่ตอนไงจะตีแต่ละทีมันปืนปืนมันไม่ใช่ปืนแต่ตอนอะเป็นห่วง
โอ้ยสองคนเอง ได้ข่าวว่าโอ้เป็นสิบเลยดิเราอะ
<laughs> คุยกัน
<laughs> โอ้ยเปลี่ยนเป็นสิบเลยเนี่ย
น่าเป็นห่วงน่าเป็นห่วงน่าเป็น
แซก
โอ้
ห่วง
กันเลยวะ
ย
เปลี่ยนเป็นสิบแต่ว่า
อ่ะ อ่ะ
leaderboard อันดับหนึ่ง
โอ
ของการ run เอ็ม
้
ดี อันดับที่อะไรหรอ
เออก็เก่งก็เก่งไงก็ดีใจด้วยเอาอยู่ดับสามอยู่ดับสามครับ
โอเค
ดีแล้ว
แล้ว
พี่มารีถือไม่ถือไม่ไม่เน้นถือยาวครับ เอช ไอ วี อี
น่าเป็นห่วงน่าเป็นห่วง
ขอออกเลยออกเลย ผมไม่ต้องไม่ต้องถือยาวเดี๋ยวตกไปซื้ออีกคนหนึ่ง เดี๋ยวบอก
อย่างแต่ตอนน่าเป็นห่วงปืนนี่
อ๋อ
ปืนคนอื่นเล่นไงน่าเป็นห่วง
โอ้ขอบคุณครับ ขอบคุณครับไม่เป็นไรเปลี่ยนแค่สองคนเองเปลี่ยนเอาปืนมาเล่น
ทางแย่ น่าโอ้น่าเป็นห่วงนี่ปืนนี่สำคัญนะผมมีผมในไฟ
ใช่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 สำคัญสำคัญมันสำคัญจริงๆสำคัญจริงๆใช่ปืนเพราะว่าวันนี้มันทำให้รู้เลยว่าแบบแพ้ที่ปืนเพราะว่าไฟไม่น่าได้แพ้หรอกน่าจะแพ้ที่ปืน
น่าเป็นห่วงแต่ตอน โอ้เก่งเกินน่าเป็นห่วงแต่ตอนอะ
เพราะว่าเพราะว่าเห็นสับตัวแบบตัวเล่นกลางไฟมาแม่งก็สูสีกันอะ
สับอะไรแต่ตอน
อ๋อ ก็เอ้าก็เห็นหลุยสับตัวแบบห้าหกคนเจ็ดแปดคนเนาะ
ไม่ แต่ตอนเห็นว่าผมสับตอนดีแล้วแต่ตอนรีบมาตีไงให้ผมได้วอร์มก็ไม่เป็นไรเอาไปเหอะชัยชนะ
อะไร ก็ เอาก็เอาแก้ไหมล่ะแก้ไหมล่ะเนี่ยเอาแก้ไหมเอาแก้ไหมอะ
โอ้ย แกอะไรแต่ตอนผมไม่ใช่คนแพ้แล้วตีไปเรื่อยดิ
แก้ โอ้
ผมแพ้แล้วผมแพ้เป็น
ยโอ้ยตะหลุย แกก็อยากตีแต่แต่ว่าแกติดที่แต้มหรือเปล่า
แต้มอะไรแต่ตอนผมไม่ว่างตีกับคุณบ่อยๆหรอก
โอ้ย
อันนี้พี่มาสภามาคุยจบกันเหรอ
ใช่ครับมารับเงินด้วยครับสิบล้าน ฮัลโหลครับมารับเงินสิบสิบล้านครับ
เอากับพี่อ้วนดิครับ
เอาพี่อ้วนบอกให้มาเอากับคุณครับ
อะไรครับ
สิบล้านผมอยู่ไหนเนี่ย
อะไรครับ จ่ายไปแล้วนะ
ไอ้ดิดิ ดิ มาหาเพื่อนมึงดิเพื่อนมันอยู่สภากับกูเนี่ย
ได้นะพี่
โอเค
อันนี้เขาประชุมอยู่พี่พี่ดอส
ชุมอยู่เหรอ
อยู่เนี่ยที่เด่น
ใช่
แต่น่าเป็นห่วงแต่ตอน
มาที่เด่นมา
อ่าโอเค
ปืนนี่
เดี๋ยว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 
ปืนนี่เปลี่ยนไม่คุ้มหน้าเลย
เดี๋ยวคุณกำลังจะมีเคอใหญ่นะผมบอกไว้ก่อน
แต่ตอนน่าเป็นห่วงนะปืนนี่ไปเอาแอปเปิลไหนมาโอ้โหเค้กโอ้โห
ไม่เค้กไหมเค้กเค้กอยู่อยู่มานานแล้วครับเค้กอยู่มานานแล้วครับฮัลโหล
ใช่เหรอครับแต่
ครับเค้กมามาอยู่มานานแล้วครับ
แต่ว่าเค้ก S M D เนี่ย
ตอนตอนมา
แจ้งตำรวจเจอ
ต้องรอเค้กต้อง
ฟังฟัง
หมูป่า
รออะไรโอ้โห
ฟังทุกของที่เลยกันไหม
คลั่งเล่นเกม
เอา
เอารอใครรอใครรอเค้กกับใครอะ
รอเค้กบ้างรอแอปเปิลบ้างโอ้
รอเค้กกับใคร แอปเปิลเพิ่งมาเพิ่งมา story แรกนะ
โอ้โหเปลี่ยนไม่ซ้ำหน้าเลยไปบ้าง
อ่าไหนลองพูดเดี๋ยวเปลี่ยนใครบ้างอ่ะเปลี่ยนใครบ้าง
โอโซนบ้างแหละโอ
ไม่โอโอโซนมันอยู่ในแก๊งอยู่แล้วฮัลโหล
้ แล้วเค้กแอปเปิลล่ะ
อ่ะ แอปเปิลเพิ่งเข้าวันนี้ครับ คนเดียวราคาใครอีกครับ
อันเนี้ยเขาเรียกว่าปืน
ไม่ของคุณหลุยอ่ะอย่าให้พูดเลย
ปืนยืมตัว อ้าวอุ้ยแต่แต่คุณหลุย run ตลอดไง
ไม่คุณหลุยเปลี่ยนเป็นห้าเป็นสิบคนเนี่ยคุณหลุยเนี่ย
อยู่ในเมืองยี่สิบห้าเต็มไง ตอนนี้ก็อยู่ยี่สิบห้าเต็มไงไหนอะตะหลุยก็ไม่ได้ยืมมือใครรอเล่นแค่ตอน
อ๋อ อุ้ยเปลี่ยนห้าคนบอกไม่ได้ยืมมือใครนี่คือยังไงเนี่ยตั้ม
ฮะหลุยเปลี่ยนสล็อตหลุยไม่ได้เปลี่ยนยืมคนมาเล่นลี่
เกี่ยวพี่
เออก็ก็เหมือนกันก็เปลี่ยนสล็อตเฉย
แต่ตอนอะเปลี่ยนมาเล่นลี่แต่ตะหลุยอะเปลี่ยนมา run เมือง
ๆอ๋ออันนี้ก็เปลี่ยนมา run อันนี้ก็เปลี่ยนมา run เหมือนกัน
ไม่ run นะไม่เข้าเมืองนะตัวปืนตัวอะไรอะ
ไม่ก็เขาคาสล็อตไว้แล้วนี่ไง คาสล็อตไว้นี่ไงครับสล็อตจริง
อุ้ยเก่งดีละครับตอนจะได้ลบคำสบประมาทว่าแก๊งยืม
ได้แก้ไหมล่ะแก้ไหมล่ะ
ไม่เล่นไม่เล่น
เออเพราะว่าเคสนี้อยู่แน่
ฮัลโหลตามตามสรุปสีสีในสีจริงเนี่ย
ตอนตอนมาแลนไหมครับตอนมาแลนไหม
สีที่ได้เฮสีจริงครับ
โอ้ยไม่เกี่ยวกับผม
อ๋อไอ้มึงกูบอกก่อนนะอันเนี้ยคือพูดหมอวันไหนมันพร้อมอ่ะมึงรอเลย
อะไร
ฝากไว้ให้คิด อะไรกำลังไปกำลังไปผมกำลังไป
คอมโบติดติดต่อเค้กได้ไหมให้ติดต่อไอแอปเปิลให้หน่อยดิ
ทำไมอ่ะ
ให้เอาออกสองคนเลยใช่ไหมทั้งเค้กแอปเปิลเลยใช่ไหม
ก็ถามเขาดิว่าเขาเขาต้องมีตีอยู่เขาต้องไปทำนู่นทำนี่อยู่แล้วไง ถ้าพร้อมก็ค่อยเข้า
สสกายสกายสกายรอเข้าอยู่
ใช่ต้องเอากายกลับมาก่อน เฮ้ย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  โอ้โอ้
โทษทีที่พวกกูเดินกันแรงและพวกมึงโดนกูแซงก่อนจะโชว์ทีที่มากลางหลังผู้คนทำให้มึงระแวงอย่าพลาดท่าไปโดนแทงมึงหรือเปล่าแกมึงคือความหวังจมอยู่ในปากอยู่ในซากกูไม่ขุดมึงขึ้นมาเพราะทุกคนมันต้องตามความฝันออสตาจะทำให้พวกมึงเกิดถ้ามึงพร้อมจะเปิดกูก็ไม่กลับหลังหันในเชี่ย
ดับเครื่องชนพวกกูพุ่งกันไปสุดแรงเกิดเป้าหมายอยู่สูงพวกกูพร้อมจะคว้าให้มันเข้ามาปะทะรับแรงระเบิดออซาลีนาพวกกูลอยเฉียดฟ้าท้อง